เด้อจ้า <laughs> ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันแล้วมีบ่าวมาแอ่ว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผ ไอ้บ่าวเจียงฮายจื้อแก้วมาลูน อ้ายป๋องคนแป้เขียวสูน อ้ายคำอ้ายมูลอ้ายสมอ้ายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่ถ้าปูสาลี ไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายสอย ข้าเจ้าบ่เจื้อแหมแล้ว จะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุยนะคะ <laughs> โอ้ยนะคะ หรือว่าร้องเพลงกุหลาบเวียงพิงดีเอ่ยคะ FC ขา ร้องเพลงไหนดีบอกหน่อยสิคะนะคะ กุหลาบเวียงพิงไหมเอ่ยนะคะ <laughs> คุณฮารันบอกว่านะคะ ลองดูเพลงขะแหล่สี่กษัตริย์นะคะ เดินดงชนะ ร้องหน้าตา อะไรนะ ร้องหน้าตาเข็มตาขดอะไรนะ แอดมินเห็นเลยค่ะ องค์ลงสังเกต เทปที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหม ใช่ไหม จริงๆ นะคะ น้องนะคะ คือมีลักษณะพิเศษอะ เขาเรียกว่าเด็กน้อยมหัศจรรย์นะคะ คือมหัศจรรย์จริงๆ นะคะ คุณ FC คุณอำนาจค่ะ วันนี้มีงานที่ไหนไหมคะ ไม่มีค่ะ น้องหยุดเรียน 2 วันนะคะ แอดย่ายังไม่ได้พูดถึงเรื่องน้องหยุดเรียนนะคะ เราก็มาสนุกเฮฮากันนะคะ วันนี้นะคะ หนูพักเรียน 2 วันนะคะ นี่นะคะ คุณ FC จ๋านะคะ หนูน้อยของเราพักเรียน 2 วันค่ะ หยุดเรียน 2 วันนะคะ คุณ FC หยุดเรียน 2 วันค่ะ น้องหยุดเรียน 2 วันนะคะ <laughs> นี่แหละนะคะ วันนี้แอดย่าจะถามว่ามีใครเหงาถึงน้องมั่งนะคะ มีใครเหงานะคะ ถึงน้องนะคะ น้องหยุดเรียน 2 วันค่ะ คุณ FC นะคะ <laughs> สาวน้อยมหัศจรรย์ของเราหยุดเรียน 2 วันนะคะ น่ารักมากๆ เลยนะคะ สาวน้อยคนเก่งนะคะ น่ารักนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ยกมือไหว้ทุกคนนะคะ ยกมือไหว้ทุกคนนะคะ น้องเป็นคนที่สุดยอดค่ะ เสียงเบามากจริงเหรอ เสียงเบาเหรอ เสียงลงเหรอคะ คุณบุญเลิศ ไม่เบานะคะ เสียงเบาไหม FC ขานะคะ เสียงเบาเหรอคะเสียงเบาไหมเอ่ยคุณ FC นะคะใครได้ยินเสียงเบาบ้างเสียงดังไหมคะ เสียงดังไหม เสียงดังไหมคะ ดังไหมเสียงเบาเหรอคะคุณแสงเดือนนะคะ น้องมีงานวันที่1ค่ะท่าม่วงวันที่2ท่ามะกา วันที่3พิษณุโลกเสียดายมากเลยเนาะค่ะวันที่1ที่2แอดย่าว่าจะขายของอยู่นะคะเดี๋ยวเจอวันที่3นะคะแอดย่าค่อยเดินทางไปพิษณุโลกวันที่11นะไม่ใช่ไปสุพรรณบุรีนะคะน้องมีที่สุพรรณนะคะดูไลฟ์สดทุกงานเลยครับใช่ไหมคะ ค่ะกุหลาบเปียงพิงเหรอคะ กุหลาบเปียงพิงขึ้นต้นว่าไงล่ะ <laughs> ถามยังน้องต้นข้าวเลย <laughs> ขึ้นต้นว่าไงล่ะคะกุหลาบเปียงพิง ดอกนี้สวยจริงเจ้าเอ๋ยยังบ่มีผู้ใดไหนเลยมาโลมแล้วเฮาเอาไปพนอ โดยสาวชาวพิงกว่าบ่ฮักจริงของชายรูปหล่อกลัวเชียวนะกลัวคำป้อยอกว่าน้ำตาหล่อลิ้นสวงถูกไหมคะ น้องจะต้องร้องได้นะคะหมู่เฮาสาวเหนืออย่าไปเชื่อเชียวหนอคำชายเดี๋ยวจะต้องเจ็บช้ำใจกายเปิ้นเมืองใต้พูดจาหลอกลวง หากเปิ้นได้หาเปิ้นคงทิ้งเฮาให้น้ำตาร่วงหากหลงลมคงโดนหลอกลวงช้ำสวงเหมือนดังบัวบานนะคะหมู่เฮานะคะกุหลาบเปียงในทั่วดินแคว้นในแดนอีสานยังบ่เท่าเลย อะไรถูกไหมถูกไหม กุหลาบเปียงในทั่วดินแคว้นในแดนสยามยังบ่เทียมเทียบเท่าความงามเปรียบดังสาวชาวพิงงามเหลือบ่ได้แต่งเติมบ่ได้เสริมทรงให้ใครเขาเชื่อปากบ่แดงแก้มบ่ได้เจือคิ้วบ่ได้เคลือดินสอ <laughs> เราขอบคุณค่ะ <laughs> ถูกไหมถูกไหมนะคะ <laughs> ถูกไหมนะคะเจ้าก็จะมีนะคะเพลงนะคะล่องเมียปิงหรือเปล่านะคะดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยนะดอกเอียงสามป้อยบ่เคยเบ่งบานมาลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไฟสูงนกยุงมาอยู่กิน เสียงเสือสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับแดนดิน ของเมืองเชียงใหม่สาวใจควรภูมิใจที่เฮานั้นคือลูกแม่ละมิง คนนั้นคนงามงามนั้นงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ย่าแม่หญิง <laughs> เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเคยสมสาร อีกสาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจนะ โอ้ยนะคะ เพลงเชียงใหม่มีเยอะนะคะ เพลงเชียงรายแอดย่าก็มีนะคะ นะคะ สักวันน้องคงได้มาเหนือนะคะ รอน้องปิดเทอมนะคะ FC นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครเอาน้องมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนะคะ งานประเพณีนะคะ งานอะไรนะ ถ้าพ่อๆแม่ๆนะ ที่เขานะคะ งานวัดนะ ที่แบบซื้อเข้าดูนะ แอดย่าว่านะคะ ทำได้นะคะ เหมือนแอดย่าไปวัดนะคะ วัดพังตุนะคะ ทางวัดเขาจัดงานประจำปีนะคะ เขาก็ขายเก้าอี้เอง ขายบัตรเองนะคะ พระอาจารย์นะคะ ทำเองหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาเคยจ้างออแกไนซ์มาจัดนะคะ ค่าที่แพงแพงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีหลายๆอย่างนะ ออแกไนซ์เดี๋ยวนี้นะคะ ค่ะ พระ เพราะจังย่าขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะ ถ้าใครนะคะ ยังทำพิธีการเดิมนะคะ คือเขาเรียกว่ามีการ์ดนะคะ การ์ดนะคะ จัดงานนะคะ ก็คือดุมากเลยนะคะ แล้วไม่แยแส ไม่แคร์แม่ค้าพ่อค้าเลยนะคะ ถ้าเหมือนวัดพังตุนะคะ ทำได้เลยนะคะ เขาจัดงานนะคะ เขาล้อมสังกะสีนะคะ เหมือนเขาร่วมกับ อบต. อะ ล้อมสังกะสี และทีนี้นะคะ ก็ขายบัตรนะคะ ขายบัตรเข้าไปนะคะ บัตร 100 บาท เก้าอี้ 20 บาทนะคะ เขาก็จ้างนักร้องเยอะเลยนะ วันนั้นที่น้องไปมีนะคะ อันขอเอ่ยชื่อนะ นักร้องนะคะ คุณลำไย ไหทองคำนะคะ แล้วก็ลูกสาวเราต้นข้าวสุปรียานะคะ น่าจะคาดผิดหรือยังไงไม่รู้นะคะ น่าจะว่าคุณลำไยเป็นนักร้องมือโปรเนาะ แล้วก็น้องต้นข้าวเป็นนักร้องใหม่นะคะ ค่ะ คุณขวัญเรียนค่ะ ฟังย่าไลฟ์สดนะคะ คิดถึงต้นข้าวดูไลฟ์สด ต้นข้าวคิดถึงแอดย่า โอ้ย คุณ FC คุณ FC ก็ช่างว่า แอดย่านะคะ แอดย่าไปนะคะ แต่แอดย่าอยู่ไกล แอดย่ามีอายุแล้วด้วยเนาะ โอ้ย คุณ FC ขอบคุณมากเลยค่ะ